สวัสดีกันในวันหยุดสุดสัปดาห์อีกหนึ่งวันนะครับ พอดีคลิปนี้นึกขึ้นได้มีหลายคำถามเกี่ยวกับการบำรุงดินยังไงให้ดินปลูกของเราเนี่ยมันดี หลายท่านหลายคนก็ปลูกพืชผัก ปลูกไม้ผลไม้ยืนต้นลงไปแล้ว โดยที่ลืมปรับปรุงบำรุงดินก่อน แต่เราจะมีวิธีการยังไง ที่จะปรับปรุงบำรุงดินให้ดี ปลูกอะไรก็งาม โดยที่ไม่ต้องไถพรวน คลิปนี้ผมก็เลยรวบรวมวิธีการจากประสบการณ์ตรงที่ได้เคยทำเกษตรมาหลายปีนะครับ พื้นที่ที่เห็นตรงนี้เนี่ย เมื่อก่อนนะครับหากติดตามกันเนี่ยก็จะเห็นผมอาจจะใช้เหล็กแสลงขุดปลูกเลยนะครับ เป็นดินหิน เป็นดินลูกรัง ปลูกอะไรก็ไม่งาม เมื่อก่อนก็ปลูกข้าวโพด ปลูกมันสำปะหลังก็ได้นิดๆหน่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็เลยปรับเป็นสวนผสมผสาน พืชผัก ไม้ผล ไม้ยืนต้น อะไรต่างๆ มันก็เขียวงาม แตกยอดถอดใบสวยงามอย่างที่เห็นนี่เลยครับ อันนี้เอาเนินบนให้ดูเลย หากเราปลูกต้นไม้ลงไปแล้วเนี่ย มันไม่ค่อยโต สาเหตุหลักๆก็คือดินปลูกของเรามันอาจจะไม่มีธาตุอาหารมากเท่าไหร่ เป็นดินปลูกที่อาจจะเรียกได้ว่าดินไม่ดีก็ได้นะครับ วิธีแก้ไขง่ายๆที่ผมสรุปมาให้จากประสบการณ์ตรงมี หก อย่าง ดังนี้ครับ หนึ่ง ไม่ควรเผาเศษวัชพืช บริเวณแปลงปลูกนะครับ เมื่อตัดหญ้าแล้วก็ไม่ควรจุดไฟเผา การเผาก็มีประโยชน์เหมือนกันนะ ผมก็เคยทำคลิปออกไปอยู่ เผาก็จะได้ซิลิก้า ถ้าปล่อยไว้ก็จะได้พวกฮิวมัสนะครับ แต่สำหรับในแปลงปลูกเนี่ยไม่ควรจุดไฟเผานะครับ เพราะว่ามันจะไปทำลายเชื้อราหรือแบคทีเรียที่อยู่บริเวณผิวดินนั่นเองครับ อย่างที่สองก็คือไม่ควรนำเศษวัชพืชออกจากแปลงครับ ในการกำจัดวัชพืชแต่ละครั้งเนี่ยผมก็จะเอาเศษวัชพืชเนี่ยมาคลุมโคนต้น หรือไม่ก็ปล่อยไว้แบบนั้นเลยนะครับ หรือไม่งั้นก็ตัดกิ่งไม้กิ่งไผ่เนี่ยให้ใบมันร่วงลงในแปลงเหมือนที่เห็นในคลิปนี้เลย อันนี้กิ่งไผ่เพิ่งตัด ลำไปใช้นะครับ ส่วนที่เป็นยอดเนี่ยก็จะเอามาทิ้งไว้ในแปลงแบบนี้ ให้ใบหล่นใบร่วง แล้วค่อยเอาเศษก้านที่เหลือเนี่ยไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นนะครับ อย่างที่สามก็คือควรปลูกพืชตระกูลถั่วเป็นไม้พี่เลี้ยงนะครับ ในกรณีที่เราปลูกอะไรไปแล้วนะ ถ้าเกิดไม่เห็นมันโตสักที ก็ลองหาพืชตระกูลถั่วนะครับ มาปลูกเป็นไม้พี่เลี้ยง อย่างเช่น พวกต้นแค ต้นกระถิน หรือพืชระยะสั้นในกลุ่มสโหนนะครับ อาจจะหว่านสโหนไว้ตรงกลาง แล้วก็ตัดหญ้ากลบ พอสโหนเริ่มโตก็ตัดมาทำปุ๋ยหมัก หรือตัดมาคลุมโคนต้น เหมือนในหลายๆคลิปที่ผมเคยทำให้ดูนะครับ อันนี้ก็จะช่วยเพิ่มไนโตรเจนในดินได้นะครับเพราะว่าพืชตระกูลถั่วเนี่ยมันเป็นพืชที่มีไนโตรเจนสูงนั่นเองครับอย่างที่สี่ก็คือหว่านปอเทืองหรือถั่วเขียวก่อนตัดหญ้า แปลงที่เห็นเนี่ยผมได้หว่านปอเทืองไปแล้วนะครับในแต่ละปีเนี่ย ก่อนตัดหญ้าก็จะหว่านปอเทืองรองพื้นก่อน ตัดหญ้าคลุมเข้าไปก็คือไม่ต้องไถนะ่ะพอปอเทืองหรือถั่วเขียวงอกคือปล่อยให้ปอเทืองหรือถั่วเขียวเนี่ยงอกออกมาเองอันนี้จะทำเฉพาะในช่วงหน้าฝนนะครับทำปีละครั้งพอปอเทืองหรือถั่วเขียวเริ่มติดดอกก็คือมีการสะสมธาตุอาหารสูงนะครับก็จะใช้เครื่องตัดหญ้าเนี่ยตัดคุมแปลงอีกทีหนึ่งก็จะได้ปุ๋ยพืชสดในแปลงดีกว่าหญ้าอีกนะเพราะว่าธาตุอาหารมันสูงกว่าหญ้าแน่นอนนะครับใช้ปอเทืองแค่อาจจะ สองถึงสาม กิโลต่อไร่ประมาณนี้นะครับอย่างที่ห้าก็คือเติมอินทรีย์วัตถุในแปลงเน้นรอบโคนต้นก็คือจะเห็นบางคลิปเนี่ยที่ผมเอาปุ๋ยคอกมาใส่รอบโคนต้นเป็นกระสอบเลยก็มีนะครับ ก็คือทุกปีเนี่ยจะเติม มากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับวัตถุดิบที่เรามีด้วยนะครับอันนี้ทำมาหลายปีแล้วก็คือในแต่ละปีก็ไม่ต่ำกว่า ห้าสิบถึงหกสิบ กระสอบนะครับตามจำนวนต้นที่เราปลูกเลยบางปีก็ใส่แค่สองต้นต่อกระสอบก็จะเป็นการเพิ่มอินทรีย์วัตถุ ในแปลงปลูกของเราที่สภาพดินไม่ดีได้หรือไม่ก็ใช้ปุ๋ยหมักนะครับถ้ามีปุ๋ยคอกน้อยก็เอาปุ๋ยคอกเนี่ยมาทำปุ๋ยหมักร่วมกับพวกพืชตระกูลถั่วนะครับหรือไม่งั้นก็ใบไผ่ปุ๋ยหมักใบไผ่ก็ได้จากนั้นก็นำมาเติมในแปลงปลูกของเราทำทุกปีทุกปีดินก็จะดีไปเรื่อยต้นไม้ก็จะโตไวใบเขียวนะครับอย่างที่หกก็คือ หว่านปูนขาวปรับสภาพดินด้วยนะครับอันนี้จะทำปีละครั้งนะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าสภาพดินปลูกของเราเนี่ยมีความเป็นกรดหรือไม่นะครับ ถ้ามีความเป็นด่างพออยู่แล้ววัด พี เอช ได้เจ็ดประมาณนี้ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ ปูนขาวเนี่ยเขาจะใช้ในสภาวะที่ดินมีความเป็นกรดนะครับก็คือค่า พี เอช อยู่ระหว่างสี่กว่าๆถึงห้าประมาณนี้นะครับแล้วที่ผมว่ามาทั้งหมดเนี่ยเนี่ยมันจะทำให้ดินดีได้ยังไงเพราะว่าเราไม่ได้ไถกลบหลายคนคงเข้าใจแบบนี้นะครับแต่ที่จริงเนี่ยถ้าเราศึกษาดีๆจะเห็นว่าบริเวณดินที่มีการสะสมธาตุอาหารที่มีการทับถมของซากพืชซากสัตว์มานานหลายปีเนี่ยมันจะอยู่บริเวณหน้าดินประมาณ สิบห้าเซนติเมตรครับและรากพืชเนี่ย รากที่หาอาหารจริงๆเนี่ยมันก็คือขนรากที่อยู่บริเวณรากฝอยนะครับมันจะมีรากแก้วรากแขนงรากฝอยรากฝอยเนี่ยจะกระจายอยู่บริเวณผิวดินนะครับ การที่เราเติมอินทรีย์วัตถุลงไป หรือใช้ปุ๋ยพืชสดอย่างที่ผมบอก เอาไปคลุมโคนต้นพืชก็จะได้ประโยชน์เต็มๆนะครับเกิดการย่อยสลายสะสมในแปลงปลูกของเราทำทุกปีทุกปีดินก็จะกลับมาฟื้นเหมือนเดิมเป็นดินมีชีวิตนะครับก็คือมีจุลินทรีย์แบคทีเรียมาช่วยกันย่อยสลาย และที่สำคัญเนี่ยหากปรับสภาพด้วยปูนขาวเพื่อปรับ พี เอช ของดินให้อยู่ระหว่าง ห้าจุดห้า ถึง หกจุดห้า เนี่ย ก็จะทำให้กลุ่มจุลินทรีย์หรือแบคทีเรียกลุ่มสร้างสรรค์มันเข้ามาอาศัยมันจะไปทำลายจุลินทรีย์หรือแบคทีเรียกลุ่มก่อโรคที่มักอาศัยอยู่ในดินกรดจุลินทรีย์พวกนี้ทำให้เกิดโรคพืชนะครับถ้าเราทำได้แบบนี้รับรองว่า ดินปลูกของเราเนี่ยจะดีขึ้นอย่างแน่นอนไม่ช้าก็เร็วนะครับ แต่ทำวันเดียวคงไม่เห็นผลนะ ต้องทำเรื่อยๆสะสมกันไปนานๆโดยเฉพาะในช่วงหน้าฝนเนี่ยก็ถือว่าเป็นฤดูกาลที่ดีนะครับในการปรับปรุงบำรุงดิน โดยใช้พวกปุ๋ยพืชสดหรืออินทรีย์วัตถุต่างๆที่ผมว่ามาลองนำไปใช้ดูไม่นานดินดีแน่นอนปลูกอะไรก็งามสวัสดีครับ